แม่ค้าหาโสดเหรอ
โสด
แม่ค้าโสดพูนะแค่เหรอ
แม่น
ป่าแม่ค้าก็โสดทุกคน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะในเด้ออยู่ตรงหน้าอัน
หน้าวัด
เฮือนพักอิหยังก็
บ้านพักเจียนจีรา
เจนจิลาเจ้าบ่ชื่อเจนจิลา
โบลูกสาวของเอย
ลูกสาวเอ้ย
หลาน โดย
อ๋อ ปกติได้สาขาอยู่นี่ตลอดบ่
แม่น
อ๋ออยู่หน้าวัดเลยทุกคน เจ้าชื่อหยังสะ
ตาดำ
ฮะ
ตาดำ
ตาดำสาวตาดำอายุเท่าไหร่แล้ว
28
28อันนี้สาวดงเห็นนี่ สาวดงเห็น โอ้ยมันเพิ่นอายเฮ้ย โอ้ยเนาะ อายพอยากไปเบิ่งเจ้าของอยู่ได้เด็ดนะจะสิว่าจังได๋ พอยากไปเบิ่งเจ้าของไปเบิ่งเจ้าของปิดหน้า อ๋อ
พูดไปถ่ายผู้งาม
อ๋อ อันนั้นพูดเพิ่นยังเฮียนอยู่บ่นี่เบิดนี่ อ๋อม.ได้นี่ม.7สาวม.7นี่เด้
ม.7
นั่นเด้
ม.7
ม.7คือเดียวที่โรงเรียนนี่ข้ามขัวไปเห็นบ่
แม่น
บ้านอย่างเฮือน่ะ
ดงกิโล
ดงกิโล สบายดีแม่ค้า โอ้โหทุกคน หานจะมีปั่นบ่
เอาปั่นสิเหรอ
หานใหญ่ขนาด ทุกคน เอ้ามันคือบทเต็มจ้ะ
บ่ได้ใส่น้ำแข็ง
ลองบ่หรือจังไหนหรือให้เขาเจ้าไปใส่น้ำแข็งเองบ่
แม่นเขาใส่น้ำแข็งเอง
อ๋อมาสั่งแบบนี้ นี่ทุกคน เมืองลูกค้า ป่าลูกค้าร้านนี่กับคัดหน้าตาขนาดนั้นลูกค้าร้านนี่ฮะมีแต่พูดงามๆ
เอาก็ให้เราถ่ายดีกว่าลง
เออ
แล้วจะกลับไปเบิ่งลงนี้ก็ได้
ก็ ยิบใส่กล้องนะสะ จุ๊บเจ้ามาเที่ยวงานว่ามาจากบ้านได
มาแต่ดงเห็น
ดงเห็น ดงเห็นพูนะป้าสาวดงเห็นทุกคน25 ลักไม่เหรออันนี้มาแต่ดงเห็นไปเลยบ่
แม่
มาอย่าง
เอ้า
มาเบิ่งบุญแข่งเฮือ แล้วก็เมื่อนะบ่หรือว่านอนพี่
เมื่อ
ฮะ เมื่อกลับ ผู้ใดสอดแจ้งผู้ใดออกกลับเนาะ แม่นบ่
จังไรนี่แหละ
จักน้อยเอาบ่ถ้าเบิ่งดนตรีนั่นบ่
บ่
เพิ่นคืออายครับแต่เมื่อคืนนี้เขาก็นอนดงเห็นเด้ สาวดงเห็นทุกคนสาวอาดสะพังทองแม่นเหรอบ้านไหน ดงเห็นเลยบ่
แม่น
ป่า ว่าเฮามาไกลแล้วเขาเจ้าก็มาไกลคือเดียว นะ ผู้บ่าวไผเหือ
ปั้นเจ้าเถอะ
บ่ได้ละเศร้า
เจ้ามันพออยู่บ่
ขอไปเอาแต่โดน
เจ็ดเจ้าเตอนี่มีพอมีอยู่5,000
ให้ สั่งแบบไหนมันคือได้แบบนี้
เอาแบบบ่ได้ปั่น
อ๋อแบบว่าได้ปั่นแล้วเขาเจ้าไปใส่ไปซื้อน้ำก้อนใส่เองบ่
โดย แม่นอันนั้นเพิ่นสั่งแบบบ่ใส่น้ำก่อนเด้
เอาปั้นมาแต่
อ๋อ
โอเค
อ๋อแบบใส่น้ำก้อน ค่อยหาโกโก้ปั่นแก้วนึงกาแฟเจ้ามีหยังกาแฟ
มีแต่กาแฟบ่หั่นกับเน็ต
กาแฟโบราณแบบไหน
กาแฟนมนี่เด้
เอากาแฟโบราณ
โดย
เอาหวานน้อยๆที่สุด
โอเค ใส่จอกเนาะ
ใส่จอก
โดย
ปั่นบ่ปั่นได้บ่
ปั้นก็ได้บ่ปั้นก็ได้
เออเอาปั่น
โอเค
หวานที่แบบขมได้บ่แม่นหวานจิต
ได้เอาแบบขมเนาะ
เออแล้วก็โกโก้ฮะหวานปกติ
เลย
ปั่นคือเดียว ดงเห็น เอ้าสุบเจ้าพาเอ๊ะจังไดกันมานี่ ฮะ
ขี่รถ
รถคันเดียวสี่คนพุ่นบ่ บ่
ยังอยู่
ฮะ
หมูเอาไปเบิ่งบน
หมู่ไปเบิ่งไง
ไปเบิ่งเฮือ
ไปเบิ่งเฮือ มาจากคน
สาม
ฮะ
นี่จะบ่ได้กล้องเนาะถ่ายก็นี่
สาม อันนี้เด้อค่ะ
อันนี้อยู่บ้านนี้
อ๋ออยู่บ้านนี้ อ๋อหมู่มาสามคนรถคันเดียวบ่ แม่นบ่
สองสอง
ฮะ รถสองคัน อ๋อมาสามคนรถสองคัน เอ้าก็คืออายครับแท้
แรกกันนะเนอะ
อ๋อ
เอาซองอะไรซองอะไรมื้อแรงเราไปเบิ่งข้างล่าง
เออ มื้อแรงไปเบิ่งยังบ่ได้เมื่ออยู่
ซองอะไร
อันนี้เจ้า ใส่ละช่องค่อยอยู่ใส่ละ
น้อย
นี่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่สิลืม ไปเบิ่งเจ้าของมันปิดหน้าอยู่จะสิเบิ่งจังไดเจ้าก็ยิ้มใส่กล้องเลยแม่
บ่อาย
อายบ่อายหรืออายจังได
อาย
อาย หัวน่ะ มันก็อายคักได้เด้อ โอ้ยเนาะ ป่าหานเพิ่นขายดีนะทุกคนมี แคนตาลูปแอปเปิ้ล นมชมพูช็อกโกแลต เผือกหอม ใบเตยแตงไทย อย่างนี้กล้วย กล้วยอย่างกล้วยหวาน
กล้วยหอม
กล้วยหอม กล้วยหอม
แบบเขียนไว้เข้าใจด้วยนะ
อ๋อให้เจ้าของเข้าใจผู้เดียว ไม่อย่างอันนี้พัสสะอย่าง
มัทฉะ
มัทฉะ
โดยชาเขียวมัทฉะ
อ๋อชาเขียวมัทฉะ
โดย
ปัสสีนี่เขาก็เลยเดาบ่ถูกทุกคน
ตัวนี้ชาเขียวนะ
อันนี้ชาเขียว อันนี้
ชาเขียวธรรมดา
ทุเรียน ชาไข่มุก โกโก้สตรอเบอรี่ ไม่อย่างนี้
โอวัลติน
โอ วัลตินโอวัลตินมะพร้าวโอ้ลายมือผู้สาวทุกคน เจ้าของร้านเกิดตะแพงได้เลย เจ้าอยู่เฮือนใส่เจ้าฮะ
อยู่นี่เลย
อ๋อ
เกิดอยู่นี่เลย
เจ้าของรีสอร์ทเลยลูกสาว
น้องสาว
น้องสาวเพื่อนอีก
แล้วละเด้อ
ทำไมผมว่า
ขอบใจ
สั่งอีหยังนี่ฮะ
ปัด
ฮะ
ปัด
สั่งน้ำปั่นแม่นหยังน้ำปั่น ฮะ แค่ตะรูปเหรอ เขียวๆนี่เต้ บ้านหนองเดินนี่ผู้เบาหนองเดินนี่
อายก
แม่ค้าหาโสดเหรอ
โสด
แม่ค้าโสดพูนะแม่นเหรอ
แม่น
ป่าแม่ค้าก็โสดทุกคน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะในเด้ออยู่ตรงหน้าอัน
นาวัด
เฮือนพักอหย่างก็
บ้านพักเจนจีรา
เจนจิลาเจ้าบ่ชื่อเจนจิลา
โบลูกสาวของเอย
ลูกสาวเอ้ย
หลาน โดย
อ๋อ ปกติได้สาขาอยู่นี่ตลอดบ่
แม่
อ๋ออยู่หน้าวัดเลยทุกคน เจ้าชื่อหยังสะ
ตาดำ
ฮะ
ตาดำ
ตาดำสาวตาดำอายุเท่าไหร่แล้ว
28
28หรือ38
28 <laughs> อ๋อหน้าแก่วันนั้นเนาะ
28 28แล้วจะค่อยฟังบ่รู้เรื่องซื่อๆอ๋อซื่อๆ28ทุกคนสาวโสดบ้านหยังนี่
หาดดอกแก้ว
ท่าดอกแก้วเอาแล้วบ้านอันนี่หยังก็กุด
โดย
บ้านหยังก็
พุทธจาน
บ้านนากุจานอยู่ทางไหน
ยวนบ้านทางในเด้
นี่บ้านเดียวกันเลยต้อง แบ่งกันตรงไหนเนาะ
มันบ่อนสามแยกอันนี้แต่ว่าเขาก็ฮ้องโกมล่มเลยหั้นนะ
บางคนก็ว่าเมือง อ๋อมันมี อ๋อรวมกันเป็นอาสาพรเลยบ่
โดย
แต่ว่ามันมีจากบ้านอยู่นี่
ในเมืองนี่บ่ มีแต่สองบ้านนี่
สองบ้านท่าดอกแก้วกับไอ้บ้าน
นากุจาน
นากุจาน อันนี้กาแฟบ่เนี่ย
กาแฟโกโก้
อาจจะคือใส่นมไม่ค่อยหลายแท้ นมบ่เนี่ยหวาน
ใส่ นม
มันสิบ่หวาน
แต่บ่หวานเพราะว่าเราลดน้ำตาล
เออ ผมค่อยเอาขมมันเด้อ
โดย
นี่ทุกคน
โอ้ยลืมใส่เน็ตนะ
พวกก็ ฮะ
ลืมใส่เน็ตให้
ลืมใส่เน็ต ปกติมาคือบ่เห็น
มาตลอดบ่
ถ้าฝนตกหาบ่เห็นไหมเนาะ เทื่อที่สองนี่แหละ
ฝนตกแล้วบ่เห็น คันแดดออกแล้วเห็น
ถ้าแดดออกแล้วเห็น ถ้ายามหนาวแล้วใส่ยามหนาวก็ขายคือเก่าบ่
อาย
แต่ว่าเครื่องเพิ่นแบบเครื่องปั่นเพิ่นสองอัน คน นี่ เบิด อันนี้สาวดงเห็นนี่ สาวดงเห็น โอ้ยมันเพิ่นอายเฮ้ย โอ้ยเนาะ อายพอยากไปเบิ่งเจ้าของอยู่ได้เด้อนะจะสิว่าจังได๋ พอยากไปเบิ่งเจ้าของไปเบิ่งเจ้าของปิดหน้า อ๋อ
พูดไปถ่ายผู้งาม
อ๋อ อันนั้นพูดเพิ่นยังเรียนอยู่บ่นี่เบิดนี่ อ๋อม.ได้นี่ม.7สาวม.7นี่เด้
ม.7
นั่นเด้
ม.7
ม.7คือเดียวที่โรงเรียนนี่ข้ามขัวไปเห็นบ่
แม่
บ้านอย่างเฮือน่ะ
ดงกิโล
ตรงกิโล แต่รวมสองบ้านนี่ฮะคือเมืองอาสาพรบ่หรือเมืองอาสาพรมันอยู่บ่อนไหน
เมืองอาจจะพรเหรอ
เออเมืองอาสาพังทองไหมว่าพี่
อยู่ดงเห็น
อยู่ตรงเห็นบ่ตรงกิโลนี่บ่แม่น
แม่น
หัน บ่เมืองใหญ่มัน ไหนมันเพิ่นว่าเจ้างามกว่าหมู่ ใส่
พูดงาม
เพิ่นเลย ฟ้าแก๊งนี่หาเพิ่นไปเฮ็ดเล็บอยู่หานเดียวกันเลยบ่นี่ <laughs> ไม่เนาะมีแต่คนเริ่มงามเลยทุกคนโอ้โหนะนี่มันเขินกัก โดนเฮียนมาบ่นี่หาไม่เนาะ
ไปได้ไหมหนังก็
ฮะ เออ โดนเฮียนมาบ่ โดนเลยเนาะ แม่นวะมันปิดอยู่มื้อนี้
เกมเลยอาจารย์
ฮะ โรงเรียนพักอ๋อ <laughs> นี่ทุกคน น้ำปั่นร้านดังแล้วก็เจอสาวดงเห็นน้ำ นี่ไม่เพิ่นอายคักกันจักสิว่าจังได โอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน ไปแล้วดีครับ